วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมการประกวดของใหญ่ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ได้แก่มันสำปะหลังหัวใหญ่ กล้วยน้ำว้าผลใหญ่ ฝรั่งแป้นสีทองผลใหญ่ ฟักทองผลใหญ่ มะละกอผลใหญ่ การจัดกระเช้าพืชผลทางการเกษตร ในงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ 116 ปีของดีน้ำพอง ณ ที่ว่าการอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น นอกจากนี้ยังมีการประกวดส้มตำลีลาเพื่อสร้างสีสันให้กับงาน
อันบ่เช็คบัตรประชาชนบ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นอายุเท่าไหร่บัดแต่ละทีม จบครับ ครับ อย่าลืมตำบักหุ่งด้วยล่ะ ออกแต่ลีลาบ่แม่นแนวเลยล่ะ อย่าลืมตำบักหุ่งเด้อ ปลาแดกอยู่ไส ปลาแดก ชูปลาแดกมาแน่นะ ปลาแดกอยู่ไส สากอยู่ไส สาก สากอยู่ไส สาก ครกอยู่ไส ครก กรรมการอยากเห็นกองเขา กรรมการอยากเห็นกองเขา กองเขาอยู่ไส นี่เป็นบรรยากาศครับ ของการแข่งขันประกวดส้มตำลีลา งานของดีอำเภอน้ำพอง ปี 2566 จบ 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 กองเชียร์ครับ กองเชียร์ กรรมการให้คะแนนกองเชียร์นะครับพี่น้อง กรรมการให้คะแนนกองเชียร์นะครับพี่น้อง เจ้า เจ้า สมกับเป็นคู่ชิง สมกับเป็นคู่ชิงชนะเลิศ เลียสากครับ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาครับ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาครับ เลีย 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 เจ้า บักฮุ่งอย่าลืมตำเด้อ บักฮุ่งอย่าลืมตำเด้อ ลีลาอยู่หั่นละ บักฮุ่งอย่าลืมตำเด้อล่ะ เจ้า เจ้า เจ้า